โอ้โห สวยจริงๆเป็นสาวหมวย <laughs> โอ้ นี่ครับพี่น้องนี่ครับ หลั่งไหลขึ้นมาที่ท่าเรือครับ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเนาะ ไม่อยากนึกภาพครับสงกรานต์นี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ปีนี้เมืองไทยจะเต็มครับทั้งที่ท้องสนามหลวงวัดโพ วัดอรุณครับ วัดสะเกต เซ็นทรัลเวิลด์สยามพารากอนไอคอนสยามเอ็มโพเรียมเอ็มสเฟียร์ครับปีนี้จัดอย่างยิ่งใหญ่ครับปีนี้ รับรองว่าเต็มคาราเบลอย่างแน่นอนปีนี้ ด้านซ้ายมือนี่ก็คือห้างไอคอนสยามนะครับพี่น้อง แต่บนเรือนี้เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ นี่ครับ วันนี้ก็แทบไม่มีคนไทยเนาะ ด้านนี้เป็นห้างไอคอนสยามครับ ขอกราบทักทายสบายดีเด้อสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทั้งสองฝั่งฝั่งเนาะทั้งคนไทยทั้งคนลาวครับเดี๋ยวคลิปนี้จะขอพาทุกคนมาเที่ยวมาชมนะครับมาอัปเดตเนาะอยู่ที่ห้างไอคอนสยามนะครับในยามเย็นครับ นี่เป็นเรือลากจูงทรายครับ ด้านนี้ก็เป็นบ่าวฝรั่งครับ แม่น้ำเจ้าพระยาครับโอ้โห สวยงามเนาะแล้วก็คนเต็มเรือครับ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับตรงหน้าเลยครับ ต่อไปเรือเข้าเทียบท่าครับ ท่าเรือไอคอนสยามครับ มาถึงแล้วครับ ไอคอนสยามด้านนี้ก็เป็นเรือสำราญครับพี่น้องนี่ครับ ป๊าดคนเต็มเรือครับนี่ครับ เรือโคงเคงเรือโยกเยก <laughs> ต่างคนต่างเอามือถือมาถ่ายรูปถ่ายคลิปครับ ด้านนี้กับฝรั่ง ด้านนี้เป็นสาวหมวย เรือรอเข้าเทียบท่าครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับโอ้โหเรือโยกเยก <laughs> เสียวเสียวเสียว <laughs> ด้านพูดก็เป็น King Power มหานครครับ สวยงามครับภาพยามเย็นตามลำน้ำเจ้าพระยาครับ โอ้โห so beautiful ต่อไปจะขอพาทุกคนขึ้นไปเที่ยวชมนะครับ นี่ขึ้นมาแล้วครับ ด้านหน้านี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับพี่น้องนี่ครับ เข้ามาแล้วครับพี่น้องนี่คือห้างไอคอนสยามนะครับ ในยามเย็นเนาะก่อนการโชว์น้ำพุครับ โอ้โห วันนี้เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ นี่ครับด้านนี้ก็ ขายคนจีนขายคนญี่ปุ่นเนาะนี่ครับด้านท่าเรือก็ขึ้นมาครับ โอ้โห มาเที่ยวเมืองไทยช่วงเดือนมีนาคมสองห้าหกแปดนะครับ บางคนก็จะเข้าไปที่สุขสยามไปหากินข้าวแลงครับ งามเพิงเนาะห้างไอคอนสยามในยามเย็นนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ป้าตีโทมีทั้งฝรั่งมีทั้งคนจีนครับนี่ครับบ่าวฝรั่งหนุ่มตีสาวมวยครับ พี่น้องอาหรับก็มาครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆเรื่องการท่องเที่ยวของไทยแลนด์ของเมืองไทยครับ ตอนนี้เป็นท่าเรือที่หนึ่งครับ บางคนก็มาล่อลงเรือครับ ลงเรือสำราญเนาะ แต่ด้านนี้มีงานครับด้านนี้มีงานนี่ครับ ด้านหน้าห้างมีงานอะไรเอ่ย โอเคเรามาชมด้านนี้กันก่อนนะพี่น้องด้านท่าเรือนี่ครับ วันนี้คนขึ้นมาหลายแท้เนาะ คนเยอะจริงๆวันนี้ ถ้ามาแบบนี้ แปดล้านคนนี้ ถึงอย่างแน่นอนนะวันนี้นะครับนี่ครับพี่น้อง โอ้โหวันนี้ท่าเรือก็แทบแตกครับ เบิ่งหน้าเบิ่งตาแทบจะไม่มีคนไทยเลยนะครับ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นครับ นำเงินมาให้คนไทยเนาะ นำเงินมาเข้าเมืองไทยนะครับเงินหลั่งไหลเข้าเมืองไทยตอนนี้ก็ เกือบสี่แสนล้านเนาะตอนนี้นะครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับหนุ่มตีสาวมวยครับ โอ้โห
ก็เหมือนตอนที่เราไป
เยอะจริงๆ
เวียดนามแล้วก็ไปล่องที่ที่
รับรองว่าสงกรานต์ปีนี้ แตกอย่างแน่นอนสงกรานต์ปีนี้เต็มคาราเบลอย่างแน่นอนครับ เลอ The Luxury White นี่เป็นสาวหมวย โอ้ยนอสาวหมวยพี่น้องสวยสวยครับนี่นี่ครับ โอ้ สวยจริงๆเป็นสาวหมวย <laughs> เห็นกล้องแล้วเขิน แต่ช่วงนี้มีงานครับนี่ครับ บางคนก็มาท่าเบิ่งการโชว์น้ำพุเนาะอ๋อช่วงนี้มีงาน The Fun The Fantastic Universe ครับนี่ครับ The Fantastic Universe มีงานเนาะนี่ครับพี่น้อง โอ้โห สาวหมวย <laughs> สวยสวย <laughs> น่ารักจริงๆ <laughs> คนถ่ายรูปก็สวยคนจุดขายก็สวยด้านนี้ก็สาวหมวยโอ้ยนะพี่น้องด้านนี้เป็นบ่าวฝรั่งครับนี่ครับ เลอ The Luxury White ครับนี่ครับ ก็ต้องขอเชิญชวนนะครับ เอฟ ซี ทั้งสองฝากฝั่งเด้อทั้งคนไทยทั้งคนลาวเนาะ ใครมาเมืองไทยใครมากรุงเทพมหานครก็ต้องขอเรียนเชิญขอเชิญชวนครับให้มาเที่ยวชมอยู่ที่ห้างไอคอนสยามครับ นี่ครับ ด้านพูนเป็นชั้นเจ็ดครับเป็นชั้นลอยฟ้าครับบางคนก็ขึ้นไปชมวิวครับ บางคนขึ้นไปชมวิวบางคนก็มารอเบิ่งการโชว์น้ำพุครับ น้ำพุนี้ก็โชว์อยู่สามรอบนะครับรอบหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มนะครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นทั่วฝรั่งครับพี่น้องนะครับ ลงมาที่ท่าเรือเนาะนี่ครับ นี่ครับพี่น้องนักท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับ โอ้โหนี่ครับมานั่งรอลงเรือครับ ไปแล้วครับสาวหมวยสวยสวย <laughs> โอเคเรามาท่าเรือนี้กันก่อนเนาะ ฮัลโหล <laughs> นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินี้เวลาเห็นกล้องแล้วจะทักทายดีเนาะ Say hello say hi ยิ้มทักทายครับ ไม่หลบกล้องครับถ้าเป็นชาวต่างชาตินะครับยิ้มทักทายยิ้มแย้มแจ่มใส นี่ครับ มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับพี่น้อง นี่ ด้านนี้ก็เป็น Universe เนาะนี่ครับ เป็นพวก เอ่อ กระสวยอวกาศนะครับนี่ครับ เราไปท่าเรือที่สี่ที่ห้ากันก่อนเนาะ
ค่ะและนอกจากนี้นะคะเวลา หนึ่งทุ่มสิบนาทีนะคะ
ว่าเราได้ยินเสียงไมค์แล้ว
นี่เป็นกระสวยอวกาศของนาซานะครับของนาซา ด้านนี้เป็นท่าเรือที่สี่ที่ห้าด้านนี้ครับ ป้าด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับพี่น้องนี่ครับ หลายเพิงเนาะ หลายเพิงหรือว่าเยอะจริงๆนะครับ เมืองไทยนี่คือของแท้เนาะของแท้ของแท้ครับเรื่องการท่องเที่ยวนี่ครับนี่เป็นกรุ๊ปทัวร์ ตอนนี้สารพัดทัวร์เนาะมาลงเมืองไทยครับ นี่ครับด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ มารอลงเรือเรืออะไรเอ่ยเรือยูนิคอนครับด้านนี้เป็นเรือยูนิคอนครับป้าดีโท โอ้โห คนก็หลาย วิวก็สวยครับ ด้านพุ้นก็เป็นเรือสำราญครับ ตรงข้ามก็เป็นเอ่อริเวอร์ซิตี้ครับ ด้านนี้ก็เป็นเชอราตันครับด้านนี้เป็นโรงแรมเชอราตัน ก็คงหลายดาวเนาะ คงมากกว่าห้าดาวนะครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็ไฮโซลูลาครับ ด้านนี้ก็เป็นโรงแรมครับ โอ้โห ไฮโซสุดๆครับพี่น้องนี่ครับ ป้าดเนาะ นี่ครับด้านนี้ก็สวยงามห้างไอคอนสยามในยามเย็นนะครับ ตอนถ่ายคลิปนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกา สี่สิบนาทีครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้องนี่ครับ หลั่งไหลขึ้นมาที่ท่าเรือครับ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเนาะ ไม่อยากนึกภาพครับสงกรานต์นี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ปีนี้เมืองไทยจะเต็มครับทั้งที่ท้องสนามหลวงวัดโพ วัดอรุณครับ วัดสะเกต เซ็นทรัลเวิลด์สยามพารากอนไอคอนสยามเอ็มโพเรียมเอ็มสเฟียร์ครับปีนี้จัดอย่างยิ่งใหญ่ครับปีนี้ รับรองว่า เต็มคาราเบลอย่างแน่นอนปีนี้ เมษายนนี้วันสงกรานต์คิดว่า นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยน่าจะไม่น้อยกว่าสิบห้าล้านคนเนาะนี่ สาวหมวยมาอยู่ตรงนี้นี่เอง <laughs> โอ้ดอกสวยสวยอ๋อเป็นสาวญี่ปุ่นครับ สวยจริงๆสาวญี่ปุ่นโอ้โห วันนี้ก็สวยงามครับพี่น้องครับ สองสาวนี้เป็นสาวญี่ปุ่นนะครับคอนนิชิวะคอนนิชิวะ นี่ครับพี่น้อง นั่งกันเต็มนะครับ นี่ครับเยอะจริงๆวันนี้นี่ครับ ที่ฟังเสียงพูดนี้ไม่ใช่คนไทยนะครับ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับ <laughs> ฟังเสียงพูดแล้วเป็นชาวต่างชาตินะครับ อันนี้เป็นท่าเรือที่สี่ที่ห้านะครับด้านนี้นี่ครับ นี่สองสาวนี่เป็นสาวญี่ปุ่น ขอเดินแบบเฉียดๆนะครับ งามบองามบอพี่น้อง <laughs> โอเคเราเดินต่อกันดีกว่า ไปเที่ยวชมต่อเนาะนี่ครับเป็นกระสวยอวกาศ The Fantastic Universe Space Station แปลว่าอะไรเนาะ <laughs> ไม่รู้ว่าจัดถึงวันไหนครับ ถ้า เอฟ ซี เข้ามาชมคลิปนี้ก็ต้องขอเชิญเด้อขอเชิญพาลูกพาหลานมาเที่ยวชมนะครับ แต่ก็ไม่มีบอกเนาะว่าจัดถึงวันไหนอ๋อจัดถึงวันที่เก้ามีนาคมสองห้าหกแปดครับ จัดถึงวันที่เก้ามีนาคมสองห้าหกแปดนะครับ อุตส่าห์ว่าจะไม่บอกวันที่ก่อนเนาะ <laughs> เอฟ ซี ก็รู้เนาะว่าวันนี้คือวันที่อะไร <laughs> วันนี้ก็คือวันที่เก้าเด้อวันที่เก้ามีนาคมสองห้าหกแปดครับ เป็นวันสุดท้ายนะครับ
ลองเข้าไปนะคะวัดกันนะคะว่า
วันนี้
ใครมี
นี่ครับบางคนก็มา
ฝีเท้าไฟนะคะหรือนะคะ
หาเบิ่งการโชว์น้ำพุครับพี่น้องนี่ครับ
เต้นให้ลุกเป็นไฟนะคะแล้วไปสุดในลิสเต็ปค่ะอัลฟาเท้าไฟค่ะ
นี่ครับ
เรียนลูกค้าคนสำคัญทุกท่านคะ
ต่อไปก็จะโชว์น้ำพุนะครับต่อไป
ไอคอนสยามขอความร่วมมือเว้นระยะห่างจากหลัง
อีกสักครู่ครับโชว์หนึ่งทุ่มนะครับ
ในการรับชมการแสดงระบำสายน้ำ
นี่ครับ
ณ บริเวณ
วันนี้ก็ไม่ได้พามาชมการโชว์น้ำพุนะครับนี่สวยสวย
This is your time to shine.
วันนี้ก็พามาชมภาพบรรยากาศแถวท่าเรือนะครับ
Up and
เอาไว้คลิปหน้าเนาะเอาไว้คลิปหน้าจะขอพาทุกคนมาชมการโชว์น้ำพุนะครับ โชว์สามรอบหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับ มาติดโทษนี่ครับ เยอะจริงๆนี่ครับ มารอบนี้เต็มเต็มครับมารอลงเรือนี่ครับ โอ้โห แบบนี้แล้วใครจะสู้ไทยไว้เรื่องการท่องเที่ยวนี่ครับ ฮะ ด้านพูนก็เป็นเลอธงฟ้าเลอส้มความงามครับราคาสี่สิบบาทครับป้าพี่น้องไปนะครับ นี่ครับเรามาชมกันดีกว่า ตอนนี้คนรอลงเรือธงฟ้าครับ ป้าทีโท มากันแบบนี้แล้วจะขึ้นไปที่ชั้นสองได้หรือเปล่าเนาะครับนี่ครับพี่น้องครับ รอลงเรือธงฟ้านะครับป้าดนี่ครับ โอ้โห เยอะจริงๆนะครับ ราคาสี่สิบบาทนะครับ โอ้โห นี่ครับ ตอนนี้ชั้นสองเต็มคาราเบลนะครับชั้นสองของเรือธงฟ้าครับพี่น้อง นี่ครับ แบบนี้ขึ้นชั้นสองไม่ได้อย่างแน่นอนครับ สุดยอดครับเมืองไทยครับ ทำอะไรก็ปังครับ ด้านนี้เป็นเรือสำราญนี่ครับด้านนี้เป็นเรือสำราญ ครับเป็นฝรั่งเป็นบ่าวฝรั่งครับ วันนี้ก็ไม่ได้พามาชมการโชว์น้ำพุนะครับทุกคน <laughs> วันนี้ก็พามาชมภาพบรรยากาศนะครับ เดี๋ยววันสงกรานต์จะมาใหม่นะครับวันสงกรานต์นี้หนักใจจริงๆครับ ไม่รู้ว่าจะปลีกตัวอย่างไรนะครับสงกรานต์นี้ครับรวมทั้งต้องถ่ายคลิปลงคลิปแข่งกับเบาศูนย์ครับ เบาศูนย์ก็ลงไวซะเหลือเกินครับ ไม่รอไอ้ทรายเลยเนาะ โอ้โห สวยจริงๆภาพไอคอนสยามครับ โอเคเรามาด้านนี้กันดีกว่า น้ำพุที่เปิดนี้ไม่ใช่การโชว์นะครับ เป็นการเปิดทดลองน้ำนะครับ นี่ครับบางคนก็จะเข้าไปที่สุขสยาม ไปหากินข้าวแลงอยู่ที่สุขสยามครับ โอ้โหเอ๊ะ ตอนนี้กล้องมืดๆครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับตอนนี้ก็กำลังออกมาครับ ออกมาจากด้านในแล้วก็จะลงไปที่ท่าเรือครับ โอ้โหอันนี้ขายกรุ๊ปทัวร์จากอินเดียครับนี่ครับออกมาจากด้านในนี่ครับ ต่างคนต่างเอามือถือมาถ่ายรูปครับ ด้านนี้ก็เป็นร้านอาหารครับ โอ้โห สวยจริงๆนี่ ดูแล้วก็คิดว่าน่าจะมาจากแถวอินเดียครับนี่ครับ โอ้โห วันนี้ คึกคักจริงๆครับมาเที่ยวเมืองไทยครับพี่น้องครับ นี่สาวหมวยสวยสวย <laughs> โอ้โห คึกคักจริงๆ อือหือ ต่างคนต่างเอามือถือมาถ่ายรูปมาถ่ายคลิปนะครับมาที่เมืองไทยเนาะนี่ครับ เป็นบางฝรั่งเป็นสาวฝรั่งครับนี่ครับ มารอดูการโชว์น้ำพุนะครับ แต่วันนี้ก็ไม่อยู่นะครับวันนี้ไม่ขอพาชมนะครับ เอาไว้ คลิปหน้าเนาะเอาไว้คลิปหน้าจะพามาชมการโชว์น้ำพุนะครับ โอเคต่อไปเราเข้าไปด้านในกันดีกว่าแล้วก็จะได้กล่าวลากลับบ้านครับ นี่ครับ ออกมาจากด้านในครับ เอ๊ะทำไมมันดูมืดๆเนาะ มือถือ Samsung นี้ดูมืดๆนะครับ Samsung เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี นี่ครับ
ก่อนนะคะเพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกัน หนึ่งทุ่มสิบนาทีนะคะ
ด้านนี้เป็นทางเข้านะครับทุกคนครับ
请配合检查，并确保所有邮件。
เข้ามาแล้วครับอันนี้เป็นด้านในอันนี้เป็นชั้น G เนาะอันนี้เป็นโซนสุขสยามครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้เป็นร้านแซ่บอีหลี เรามาด้านนี้กันดีกว่า ตอนนี้ห้างเมืองไทยเนาะ การเข้าห้างก็ต้องตรวจกระเป๋าตรวจอาวุธนะครับ เพื่อความปลอดภัยเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงใกล้วันสงกรานต์เนาะ คนก็หลั่งไหลมากครับคนทั้งโลกก็มุ่งหมายหลั่งไหลมาที่เมืองไทยนะครับ มาเที่ยวสงกรานต์ไทยครับ ไฮโซหรูหราจริงๆนี่ สาวหมวยสวยสวย <laughs> โอ้ยเนาะสุขใจสุขใจ โอ้โหนี่ครับพี่น้อง วันนี้เยอะจริงๆนี่ครับ นี่ครับ ฟังเสียงพูดก็มีทุกเชื้อชาตินะครับ ทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นทั้งเกาหลีทั้งเวียดนาม มาเที่ยวเมืองไทยนี่ครับ โอเคต่อไปจะขอพาขึ้นไปที่ชั้น เอ็ม แล้วก็จะได้กลับบ้านครับ หอมจริงๆห้างไอคอนสยามครับนี่ด้านหน้าก็เป็นผู้สาวเป็นสาวหมวยเป็นสาวฝรั่ง <laughs> โอ้ยเนาะ โอเคนะครับทุกคน วันนี้ไม่ขอพามาชมการโชว์น้ำพุนะครับ วันนี้ก็พามาชมภาพบรรยากาศนะครับ เอาไว้คลิปหน้าเนาะเอาไว้คลิปหน้าจะพามาชมการโชว์น้ำพุนะครับ นี่ครับ ด้านนอกคนเยอะจริงๆครับ นี่ครับเต็มครับ ขึ้นมาแล้วครับทุกคน อันนี้เป็นชั้น เอ็ม นี่ครับ งามเด้ผู้สาวมาถ่ายรูปครับ <laughs> โอเคนะครับ ต่อไปต้องขอตัวเด้อ โอเคเนาะ ต่อไปต้องขอตัวกลับบ้านนะครับ วันนี้คือวันที่เก้าเด้อพี่น้องวันที่เก้ามีนาคมสองห้าหกแปดครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับวันนี้ แต่คลิปนี้ขอลงวันพรุ่งนี้นะครับ คลิปนี้ขอลงวันจันทร์เด้อ วันนี้ก็คาดว่าตัดต่อไม่ทันครับ ถ้าใครว่างก็ต้องขอเรียนเชิญขอเชิญส่วนจากเจอจากใจครับ ทั้ง เอฟ ซี คนไทย เอฟ ซี คนลาวครับ ขอให้มาเที่ยวห้างไอคอนสยามครับ นี่ครับ ป๊าดเนาะ หลั่งไหลมาไอคอนสยามครับ บางคนก็จะไปที่ท่าเรือครับไป ลงเรือสำราญลงเรือดินเนอร์ ใส่แมสนี้คิดว่าเป็นคนไทยครับใส่แมส ตรงไปเป็นทางออกนะครับ การมาห้างไอคอนสยามก็มาง่ายครับพี่น้อง มาได้หลายแบบครับทั้งทางเลอก็ไป ลงเลอที่ท่าเรือสาทรครับราคาแปดบาท หรือว่าจะมาด้วยรถไฟฟ้าสายสีทองครับราคาสิบหกบาทนะครับ ก็ให้ไปขึ้นรถอยู่ที่ สถานี กรุงธนบุรีนะครับ แล้วก็มาที่ห้างไอคอนสยามครับ มาถึงทางออกแล้วครับด้านตรงหน้าก็เป็นรถไฟฟ้าสายสีทองครับ นี่ครับ การเข้าห้างก็ต้องตรวจตราอาวุธนะครับตรวจเข้มมากครับ เพื่อความปลอดภัยเนาะ โอเคนะครับทุกคน ต่อไปต้องขอตัวซื้อตั๋วแล้วก็กลับบ้านนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับ
请配合检查，以确保所有游客的安全。谢谢。
เจอกันคลิปหน้าเด้อ ซ้ำบ่ายดีเด้อ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย นี่คือห้างไอคอนสยามนะครับทุกคน สวยงามครับ บ๊ายบาย